ตอนนี้นะคะ มะม่วงกวนเส้นของเราก็จัดเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นจานใหญ่นะคะ เหลืองอร่ามค่ะ อันนี้ก็เป็นจานน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นจานกลางๆนะคะ และก็อันนี้เป็นกระทงนะคะ อันนี้ก็รับทานท่านละ1กระทง อันนี้น่าจะได้สัก5ท่าน อันนี้ก็สัก2ท่านนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 8-10 ท่านค่ะ มะม่วงของเราเนี่ยก็จะมี3รสนะคะ เปรี้ยวหวานและเค็มนะคะ สีน่ารับประทาน รสชาติก็ดีกลมกล่อมค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มะม่วงกวนเส้นนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ รับประทานได้2ท่านนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ